ตอนเกิดเหตุคือแม่ลงมาเข้าห้องน้ำค่ะ ที่แรกก็อยู่ด้วยกัน ก็เลยมานั่งมันมันเหมือนมันจะวูบนึกว่าจะวูบแต่มันไม่ใช่เรานั่งแล้วทีนี้ได้ยินเสียงตุ๊บตุ๊บเห็นเพื่อนเพื่อนเขาวิ่งออกไปก็วิ่งตามเขา
ก็วิ่งตาม
ก็จะว่าจะโทรขึ้นไปแล้วทีนี้มันตึกมันมันยุบลงไวมาก
ไวมากอืม
ค่ะไวมากคือมัน มันตั้งตัวไม่ทันเลยมันไวมากโทรไปก็โทรศัพท์ไม่ติดต่อไม่ได้
ค่ะแล้วนี่ก็ก็คือจะนั่งรอไปเรื่อย
ค่ะนั่งรอจนกว่าจะได้ข่าว
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ก็ความหวังอะเนาะ
ขอความหวังขอให้ปาฏิหาริย์ ก็ภาวนาขอให้แก รอด ค่ะ
อืม
ขอให้ปาฏิหาริย์ ค่ะมันไวมากแล้ว แล้วกรมอุตุอะไรไม่มีการแจ้งเตือนอะไรเลยไม่มีเลย
อยากบอกอะไรกับพ่อบ้างอยากให้
ก็บอกให้พ่อถ้าถ้ายังยังยังติดอยู่ในนั้นอยู่ก็ขอให้สู้ๆเป็นกำลังใจให้ขอให้แกสู้ๆ
อืม
เข้มแข็งไว้ มีความหวังก็ ก็เผื่อมีปาฏิหาริย์ก็ก็ขอให้แกรอด
อืม
ค่ะ
พ่อกายอายุหกสิบสามทำช่างไฟฟ้าตอนเกิดเหตุพ่ออยู่ชั้นยี่สิบสาม
ค่ะ ค่ะชั้นยี่สิบสาม
เป็นกำลังใจให้แม่นะ
ค่ะ